มันเป็นสิ่งที่ ยากสักหน่อยแต่ก็ไม่เหลือวิสัย ทำไมจึงว่ายาก ยากเพราะเป็นการทวนกระแสของกิเลส ตามธรรมดาคนเรานี่ จิตใจมันไหลไปตามกระแสของกิเลส ไม่ค่อยจะทวนกระแสของกิเลส ให้สังเกตดู บัดนี้เมื่อผู้มีศรัทธาได้ หันหน้าเข้าสู่การปฏิบัติธรรม เช่นนี้ มันก็จำเป็นก็ต้องทวนกระแสของกิเลส ผู้ยินดีในการปฏิบัติธรรมฝึกตนนะ ถ้าใคร ไม่ทวนกระแสของกิเลสแล้ว การปฏิบัติธรรม มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะการปฏิบัติธรรมก็เพื่อละกิเลสพูดอย่างง่ายๆ จะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นนักบวชก็ตาม ก็มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกันนั่นแหละ ต่างแต่ว่า มันละกิเลส มันคนละชั้นกัน กิเลสเครื่องเศร้าหมองของคฤหัสถ์ มันก็ได้แก่ การทำบาปห้าอย่างนั่นเองเนี่ย มีปาณาติบาตเป็นต้น บัดนี้กิเลสเครื่องเศร้าหมองของนักบวช มันมันยังมี พิสดารกลัวคฤหัสถ์นั้นไปอีก มันเกี่ยวกับ ความประพฤติทางจรรยามารยาท เกี่ยวกับความมักน้อยสันโดษ ประกอบเข้าด้วยอันธรรมดาเป็นนักบวชนี่นะ เป็นนักบวชนี่จะเป็นคนมากๆไปอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ต้องให้เข้าใจ เป็นนักบวชแล้วต้องพยายามเป็นคนมักน้อยสันโดษ เข้าไปเรื่อยๆคือมักน้อยหมายความว่ามักต้องการอยากจะทำกิเลส อันมีในหัวใจนี่ให้มันน้อยเบาบางไปเรื่อยๆจะไม่สั่งสมกิเลสให้มันมากขึ้นในใจ อันสันโดษนั่นก็หมายถึงสันโดษ ด้วยปัจจัยเครื่องอาศัยตามมีตามได้ ได้อย่างไรก็ยินดีบริโภคใช้สอยไปอย่างนั้น เพราะเราไม่ได้หาเอง มีผู้ศรัทธาบริจาคให้อย่างไรมา เราก็พิจารณาถ้าควร บริโภคใช้สอยก็ใช้สอยไปสิ่งใดไม่ควรเราก็ไม่ใช้ ไม่บริโภค อันนี้จึงเรียกว่าสันโดษ ถ้าเป็นฆราวาสผู้ครองเรือนอย่างนี้ มันก็คล้ายคลึงกันแต่ว่า มันหักหย่อนกว่ากันยานกว่ากัน เช่นความมักน้อยอย่างนี้ของคฤหัสถ์ อย่างนี้ก็ มัก พยายาม ละบาปให้มันน้อยลงไปโดยลำดับ อันนี้ก็เป็นคุณธรรมของคฤหัสถ์ ก็เป็นคฤหัสถ์ส่วนมาก เมื่อไม่ตั้งใจรักษาศีลแล้วอย่างนี้ มันก็ทำบาปไปเรื่อยๆ เป็นอย่างนั้น เช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาท ดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของเมาของเสพติดให้โทษทุกอย่าง อันนี้ถ้าเป็นคฤหัสถ์หากว่าไม่ สมทานมั่นในศีลแล้ว มันก็จะทำบาปอย่างใดอย่างหนึ่งในห้าอย่างนี้ หรือว่าหลายอย่างก็ได้แต่ละคนละคนนะ การกระทำเช่นนี้พระศาสดาทรงตรัสว่ามันเป็นบาป ดังนั้นเขาว่ามักน้อยเนี่ยต้องการให้บาปเหล่านี้มันน้อยออกไปจากกายวาจาใจเรื่อยๆถ้าผู้ใดหากว่ายังละบาปเหล่านี้ไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ก็ภาคเพียรพยายามละให้มันหมดไปสิ้นไปจากขันธสันดาน อย่างนี้ก็จึงเรียกว่าเป็นผู้มักน้อย ไม่ได้หมายความว่า หาอะไรเงินทองเข้าของให้ ได้แต่เล็กๆน้อยๆไม่ต้องให้มาก ถ้ามากแล้วมันเป็นกิเลสตัณหาไม่ได้หมายอย่างนั้น หมายให้ละความชั่วได้ให้มันน้อยเบาบางออกจากกายวาจาใจ นี่ต้องเข้าใจมันถูกคำว่ามักน้อยนี่นะ สันโดษก็เหมือนกันแหละ สันโดษนี่ผู้ครองเรือนนะ ก็เหมือนกันกับนักบวช คือว่าตนหาแสวงหาทรัพย์สมบัติ เข้าของเงินทองได้มาเท่าไรมากเท่าไรน้อยเท่าไร ก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น ไม่แม้จะเห็นของคนอื่นนั้นมีมากกว่าตน ก็ไม่อิจฉาริษยาเขา ไม่คิดอยากได้ของเขามาเป็นของเรา ก็คิดเสียว่านั่นบุญของเขาแต่ชาติก่อนเขาได้ทำบุญมามาก เขาได้ให้ทานมามาก ผลทานนั้นมาอำนวยให้ในปัจจุบันนี้ เขาก็ถึงได้ร่ำรวย มั่งมี คิดอย่างนี้แล้วมันก็ มีความยินดีบริโภคใช้สอยแต่สมบัติของตนเอง ที่ตน แสวงหามาได้โดยทางชอบ ตนแสวงหามาได้น้อย ก็เพราะว่าไม่มีบุญกุศล ที่ตนได้ทำมาแต่ชาติก่อนมาหนุนส่ง คือตนทำบุญกุศลมาแต่ชาติก่อนมันน้อยไป มันก็สนับสนุนให้ มีทรัพย์สมบัติโภคาอะไรก็แต่น้อย นั่นแหละ พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แจ้งแล้วนะ คนเราเนี่ยมีกรรมเป็นของตนเนี่ย มันเป็นความจริงอย่างนี้แหละ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วคนเรามันจะเหลื่อมล้ำต่ำสูงกันเหรอ ต่างคนต่างก็แสวงหาเงินทองเข้าของเหมือนกันเกิดมาในโลกนี้นะ แล้วบางคนก็รวยเอาซะอย่างมากมาย เออ แล้วบางคนมันจนลงฮะนี่หายังไงมันก็ไม่ได้นี่ อย่างนี้จะไป คิดว่า อาศัยความสามารถของบุคคล เป็นประมาณโดยไม่ต้องอิงอาศัย ความดีความชอบที่เขาทำมาแต่ชาติก่อนอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่าอาศัยความสามารถ ความขยันหมั่นเพียร อันในปัจจุบันนี้เท่านั้นไม่เกี่ยวกับปุพเพกตปุญญาตาอะไรอย่างนี้ ใครใครใครมันก็ต้องรวยเหมือนกันหมดแหละ เพราะว่าทำงานเหมือนกันนี่ ไม่ใช่ว่าไม่ทำงานคนนะ บางคนที่เป็นพ่อค้าอย่างนี้นะ เอา้าคนนั้นก็เป็นพ่อค้าคนนี้ก็เป็นพ่อค้า หลายๆคนก็เป็นพ่อค้าเข้าไปอย่างนี้ เอาบางคนก็ทำมาค้าขายไปขาดทุนยุบยับไปหมด ล่มละลายไปก็มี เอาบางคนแบบ เกิดมีกำไรงามขึ้นเรื่อยๆไปเจริญขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ลองคิดดูสิ มันทำไมมันถึงแตกต่างกันอย่างนั้น นี่แหละที่เป็นเครื่องชี้ให้เห็นแล้วว่า อาศัยเหตุปัจจัยในอดีตนู่นมาหนุนส่ง มันถึงค่อยร่ำรวยเจริญงอกงามขึ้นได้ เป็นอย่างนั้น เพราะคนเราไม่ใช่ว่าเพิ่งโผล่เกิดมาเป็นคนในชาตินี้เท่านั้นนะ ที่จริงแล้วเที่ยวเกิดเที่ยวตายมาในวัฏฏะสงสารนี่มันคณนานับไม่ถ้วนเลย ต้องพิจารณาให้เห็น เรื่องนี้ถ้าหากว่าใครไม่เชื่อ พระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็แน่นอนแหละ มันก็จะต้องเห็น เอาแต่ปัจจุบันนี้เท่านั้นแหละเรื่องอดีตผลหลังนั้นตนมองไม่เห็นนี่ตนไม่มีปรีชาญาณอันประเสริฐ เมื่อตน ไม่สามารถรู้เห็นด้วยตนเองแล้วก็เลย ไม่เชื่อผู้อื่นเลย ไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย เข้าใจว่าคำสอนนั้นเป็นเรื่องหลอกลวงไป เป็นอย่างนั้น ผู้ที่เชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้นั้นแหละจึงว่า เป็นผู้ที่ อยู่โดยสันติสุข อยู่อย่างไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร ไม่เบียดเบียนใคร คนถือมักน้อยสันโดษตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ จึงไม่ไปเบียดเบียนใคร คนที่ไปเบียดเบียนผู้อื่นนั่น ก็เพราะว่าขาดคุณธรรมสองอย่างนี้แหละ ขาดความมักน้อยสันโดษนี่นะ เมื่อตน พลาดลงทำความชั่วลงไปแล้วอย่างนี้ ก็เลย พยายามสั่งสมแต่กรรมชั่วนั้นใส่ตัวไปเรื่อยๆไม่คิดว่าจะถอนตัวออกจากกรรมชั่วนั้นเลย อืมเช่นนี้แหละ คนที่เรียกว่าไม่มักน้อยสันโดษนะ ไม่ปรารถนาที่จะละความชั่วอันมีอยู่ในกายวาจาใจมาแต่เดิมนั่นนะให้มันน้อยเบาบางออกไปหมดไป นี่มันถึงได้ทำความชั่ว จึงได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันคนในโลกอันนี้นะ ขอให้เข้าใจ ถ้ามันไม่มีกิเลสอย่างว่านี้นะ ไม่มีกิเลสอย่างว่านี่ สนับสนุน จิตใจแล้ว คนเรานั้นไม่ทำความชั่วหรอก มันเป็นอย่างนั้น ก็มันสะสมกิเลสอันนี้มานับชาติไม่ถ้วนแล้วนี่ เกิดมาชาติใดก็ไม่ได้เพียรละมันเลยกิเลสเหล่านี้ความมากๆนี่นะ ความไม่สันโดษยินดีตามมีตามได้นี่นะ เกิดมาชาติใดก็ไม่ไม่ได้เห็นโทษของมันไม่ได้ละ ให้มันเบาบางไปเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาชาตินี้แล้ว กิเลสเหล่านั้นนะมันก็มา เตือนมาจูงใจให้เป็นคนมากๆเป็นคนไม่สันโดษยินดี ด้วยสมบัติที่ตนมี ไปเห็นของผู้อื่นมากกว่าตนแล้วก็ วางแผน หลอกลวงฉ้อโกงจี้ปล้นอะไรต่ออะไร เอามาเป็นของตนไป ตามนิสัยเดิมที่มันติดมาแต่ชาติก่อน อย่างนี้มันจึงได้ประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อน ติดคุกติดตารางกันอยู่เหมือนนั้นจนหัวโต ก็ไม่ใช่อะไรแล้วก็เพราะว่าเป็นผู้ไม่ได้ บำเพ็ญ คุณธรรมสองอย่างเนี่ยคือไม่บำเพ็ญตนเป็นผู้มักน้อย จากกิเลสบาปธรรมต่างๆนี่นะ ไม่พยายามละกิเลสบาปธรรมให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจนี่แหละ ไม่พยายามฝึกตนเป็นคนสันโดษยินดี ด้วยของที่ตนมีอยู่ ไม่ทะเยอทะยานอยากได้ของผู้อื่น มาเป็นของตน หมายความว่าไม่ฝึกตนให้โน้มจิตใจไปอย่างว่านี้ เหตุฉะนั้นแหละมันถึงได้ทำชั่ว ทำความเดือดร้อนให้แก่ทั้งตนเองและผู้อื่นไปเรื่อยๆคนเรานะ ปราศจากคุณธรรมดังกล่าวมานี่แหละ ผู้ใด ได้ยินได้ฟังแล้วผู้ใด นั่นแล้วก็ให้น้อมเข้าไปพิจารณา ว่าในใจของเรานี่มีหรือไม่ เราเป็นผู้ปรารถนาอยากจะละกิเลสบาปธรรมนี่ ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจหรือไม่ ถ้าหากว่ายังไม่เคยคิดก็ขอได้พากันคิดซะ คิดพยายามละกิเลสบาปธรรมให้น้อยเบาบางออกไปจากตน มันถึงจะพ้นทุกข์ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็พ้นทุกข์ไม่ได้แล้ว คนเกิดมาในโลกนี้นะ เพราะว่ามันมันเกิดมามันกิเลสนี่นำมาเกิดนี่ เรื่องว่ากันอย่างง่ายๆเมื่อกิเลสนำมาเกิดแล้วกิเลสมันก็เป็นใหญ่อยู่ในหัวใจนี้ แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีทางที่จะละมันได้กิเลสนี่นะ ก็เราอาศัยปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ มันมันถึงจะละกิเลสนี้ได้ ถ้าหากว่าไม่ พอใจที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แล้ว บุคคลผู้นั้นย่อมไม่มีทางที่จะละกิเลสบาปธรรมออกจากจิตใจนี้ได้เลย มีแต่จะสะสมให้หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ไอ้ความเลื่อมใสความยินดี ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่นะ ท่านจึงว่าเป็นการ เอาชนะซึ่งความยินดีทั้งหลาย ธรรมรัต อะไร สัพพรัตโสธรรมรัตสังชินาติ รสแห่งพระธรรมนี้ย่อมชนะซึ่งรสทั้งหลาย นั่นเลย ความยินดีในพระธรรมนี้ย่อมชนะซึ่งความยินดีทั้งหลาย อันพระพุทธภาษิตเหล่านี้นะ แต่คน แม่พวกที่ได้ศึกษาเราเรียนมาแล้ว ก็ไม่น้อมเอาไปคิดไปกรองเลย อย่างนี้เรียนมาจำไว้เปล่าๆแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร เช่นอย่างว่ารสพระธรรมเนี่ยชนะซึ่งรสทั้งหลายบรรดามีในโลกนี้ ถ้าหากว่าน้อมเข้าไปคิดไปพิจารณา เอ๊ะรสพระธรรมนี่เป็นยังไงวะ ผู้ใดอยากจะรู้จักรสแห่งพระธรรมก็ต้องลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติกายวาจาให้บริสุทธิ์ จากบาปจากโทษต่างๆแล้วก็ปฏิบัติทางจิตใจนี้ให้เข้าถึงความสงบ เมื่อทำใจสงบลงได้แล้ว ก็จะรู้แล้วว่านี่รสแห่งความสงบนั้นน่ะมันเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นสุขสบายอย่างไรอ่ะ นี่แหละเมื่อผู้ใดทำใจสงบลงได้ ก็รู้ได้เลยว่าโอ้รสแห่งพระธรรมนี่เป็นรสอันประเสริฐจริงๆทำใจให้สงบให้เย็นให้สบาย สามารถกำจัดกิเลสบาปธรรม อันชั่วช้าลามกออกจากจิตใจได้ อำนาจแห่งพระธรรม อำนาจแห่งศีลอำนาจแห่งสมาธินะ นั่นแหละอำนาจแห่งปัญญาเนี่ย ก็สามารถกำจัดกิเลสบาปธรรมตั้งแต่อย่างหยาบ จนถึงอย่างกลางและอย่างละเอียดได้จริงๆแต่ สำคัญแท้ๆก็ ละกิเลสอย่างหยาบนี่ให้มันได้ก่อนนี่นะ เมื่อละกิเลสนี่อย่างหยาบได้แล้วจนเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยตนเองแล้ว ว่าตนเองละกิเลสอย่างหยาบนี่ได้จริงๆละได้ยังไงรู้ได้ยังไง หนึ่งตนไม่เจตนาไม่คิดที่จะฆ่าสัตว์เลยตั้งแต่นี้ไปอย่างนี้นะ ไม่ปรารถนาที่จะทำลายร่างผลาญชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเลย สองไม่ปรารถนาที่จะไปแย่งสิ่งลักช่อเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนเลย ในใจนะไม่มีอย่างนั้นนะอย่างนี้ สามไม่ปรารถนาที่จะไป ล่วงเกินสามีหรือภรรยาของคนอื่นในทางประเวณีเลย จักมีความยินดีพอใจอยู่แต่ในสามีหรือภรรยาของตนเท่านั้น สี่ตนไม่มีความปรารถนาอยากจะไปพูดเท็จพูดหลอกลวง ให้ใครเสียทรัพย์เสียสิน ไม่ปรารถนาที่จะไปพูดคำหยาบคายด่าแช่งคนอื่นให้เจ็บอกเจ็บใจ อะไรเลย อย่างนี้ ห้า ไม่ปรารถนาที่จะซ่องเสพของมึนเมา คือสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ต่างๆเนี่ยมันเป็นของเสพติดให้โทษ ตนได้ละเว้นมันมาแล้วเห็นโทษของมันแล้ว ไม่ปรารถนาจะซ่องเสพมันต่อไปอีกเลยอย่างนี้นะ อืม อันถ้าหากว่าผู้ใดมาสังเพ่งดูจิตใจของตนเอง เห็นว่าใจของตนนี่ มันตั้งเจตนาวิรัตละเว้น กรรมชั่วห้าอย่างนี้ได้มาแล้วอย่างนี้นะ มันก็รู้เลยอ่ะ รู้แล้วว่าตนนั้นได้ ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมนี่ ก็กำจัดบาปอกุศลนั้นออกจากกายวาจาใจได้จริงๆนี่ก็รู้ได้อย่างนี้แหละ รู้ได้ว่า พระธรรมน่ะมีอานุภาพ สามารถกำจัดบาปธรรมออกจากจิตใจได้จริงๆอย่างนี้ นอกจากนี้แล้ว เมื่อตนได้ภาวนาสมาธิเข้าไป บางทีใจมันก็ไม่สงบอ้าว บางทีมันก็สงบลงได้ อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าบุคคลยังละกิเลสอันเป็นข้าศึกแก่ความสงบนี้ยังไม่ได้ คือท่านที่เรียกว่านิวรณ์ห้านั้นนะ ยังละให้เด็ดขาดลงไปไม่ได้อย่างนี้นะ แล้วเราภาวนาไปทีใดเนี่ยจะให้มัน สงบลงไปทุกทีเลยจะไม่ให้มีกิเลสอะไรมารบกวน จิตใจเลยอย่างนี้มันไม่ได้ เพราะว่าตนยังละมันไม่ขาด ต้องให้เข้าใจอย่างนั้น ดังนั้นคราวใดที่เราสู้มันไม่ได้เอาก็ยอมแพ้ไปก่อน มันนี่ตั้ง ตั้งเข้าไหม ตั้งใจไหม ทำความเพียรเพ่งภาวนาเข้าไป เมื่อเราเพียรเพ่งพินิจอยู่ภายในนี้ไม่ท้อไม่ถอยเข้าไปแล้ว ในที่สุดก็เอาชนะกิเลสอันนี้ได้สักวันหนึ่งแหละ อย่างนี้นะเมื่อ เอาชนะกิเลส ชั้นกลางนี่ได้ลงไปแล้วจิตมันก็สงบลงไปรวมลงไปได้อย่างสนิทสนม เป็นอย่างนี้แหละ บัดนี้เมื่อจิตรวมลงไปได้แล้วก็เห็นรสเห็นชาติแห่งพระธรรม ว่าโอ้พระธรรมนี่มีรสมีชาติจริง มีอานุภาพจริง ตั้งแต่ก่อนนี้ จิตใจของข้าพเจ้านี่มันไปผูกพันอยู่กับในเรื่องที่น่ารักน่าใคร่น่าพอใจ อย่างนี้ไม่สามารถที่จะละจะวางมันได้เลย และบางทีจิตใจมันก็ เอียงไปทางชัง ยังมีความเกลียดชังคนโน้นคนนี้ หรือว่าไม่เฉพาะตั้งแต่บุคคลแหละ สัตว์เดรัจฉาน ตัวใดที่มัน แสดงกิริยาน่าเกลียดก็เกลียดมันชังมัน ไม่ว่าแต่สัตว์เดรัจฉาน แม้แต่เครื่องใช้ไม้สอย บางอย่าง ถ้าหากว่ามันไม่สบอารมณ์เข้ามาแล้ว เกลียดมันชังมันบางทีก็ทุบทำลายมันลงไป อย่างนี้ก็มี อย่างนี้นี่ได้ละมันมาแล้ว จิตใจข้าพเจ้าไม่มีแล้วแบบนั้นนะ ในขณะที่จิตมันสงบอยู่นะ ปรากฏว่ามันไม่มีแบบนั้นนะนี่ เป็นงั้น แต่ก่อนนี้มีแต่ง่วงแต่เหงา มีแต่ซึมเซ่อ ทำคิดว่าจะทำความดีอะไรลงไปแล้วก็ ไอ้ความง่วงเหงานั้นมันก็เข้ามาครอบงำเป็นเหตุให้ทำไหว้พระภาวนาก็ไม่ได้ ทีนี้ผู้ใดมีความภาคเพียรพยายาม ทำใจให้สงบลงไปได้มันเกิดปีติขึ้นมาแล้ว ความอ่อนแอท้อแท้ใจความหดหู่ กายใจหมู่นั้นมันหายไป ร่างกายก็สดชื่นขึ้นจิตใจก็สดชื่นเบิกบานขึ้นมา นี่นี่แหละอานุภาพแห่งสมาธิ เป็นอย่างนั้น แล้วจิตใจแต่ก่อนเคยฟุ้งซ่านเลื่อนลอย คิดไม่หยุดไม่หย่อน คิดไปบางคราวก็เสียใจคิดไปบางคราวก็ดีใจ สลับกันไปบางทีก็คิดไปเฉยๆไม่เสียใจไม่ดีใจ แต่ว่ามันไม่ยอมหยุด ทีนี้เมื่อมาเจริญสมาธิภาวนาเข้าไปเพ่งจิตเข้าไปเพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไป ไม่ท้อไม่ถอย มันก็สงบลงได้ เมื่อจิตสงบลงก็ รู้ได้ว่าอ๋อความฟุ้งซ่านนี่มันเป็นความรำคาญมันเป็นความทุกข์ใจ อย่างนี้อย่างนี้ การละความฟุ้งซ่านได้แล้วมันเป็นความสุขใจอย่างนี้ มันก็เห็นรสเห็นชาติแห่ง สมาธิแล้ววะนี่ มันเป็นอย่างนั้น แม้ความสงสัยลังเลก็เหมือนกันนะ เมื่อใจมันสงบลงแล้วมันก็คลายความสงสัยสิ ว่าการที่เราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันได้ผลอะไรบ้างอย่างนี้นะ มันก็มันก็เห็นผลแล้วนี่ ใจแต่ก่อนไม่เคยสงบมันสงบลงได้อย่างนี้นะก็เห็นผลแล้ว นี่เมื่อมันทำ เราเจริญกรรมฐานมาอย่างนี้แล้วใจมันสงบมันรวมลงได้มัน มันก็หายสงสัยในข้อปฏิบัติแล้วบัดนี้ ว่าเราข้อปฏิบัติที่เราทำมานี่มันถูกต้องดีแล้ว เราไม่สงสัยแล้วเอออย่างนี้ ตกลงว่านิวรณ์ห้านั้นดับลงไป ใจมันก็สงบลงได้ เป็นอย่างนี้แหละ นี่แสดงถึงอานุภาพแห่งพระธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เมื่อบุคคลตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามจริงๆเนี่ย มันก็ย่อมได้เห็นผลเป็นขั้นๆตอนๆมาอย่างนี้แหละ เริ่มต้นตั้งแต่รู้จักว่าละบาปอย่างหยาบนุ่นได้มา บัดนี้ก็มาละบาปอย่างกลางเนี่ย ลง ได้ แต่ว่าบาปอย่างกลางเนี่ย มันก็ละได้เป็นคราวๆ บางทีมันก็ละมันไม่ได้สู้มันไม่ไหว อย่างนี้ก็มีก็ไม่เป็นไร เราก็ตั้งความเพียรใหม่อย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ เราอาศัยความภาคเพียรไม่ท้อไม่ถอยแล้ว มันก็ต้องเอาชนะมันได้ ไปค่อยเอาชนะมันไปเรื่อยๆนะ มันอยู่ที่ความเพียรเนอะให้เข้าใจกันนะ เรื่องแบบนี้นะ ถ้าใครขาดความเพียรแล้วเอาชนะกิเลสไม่ได้เลยแม้แต่อย่างหยาบๆก็เอาชนะไม่ได้ เป็นอย่างนั้น กิเลสอย่างละเอียดหมู่นี้นะ มันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องตั้งอกตั้งใจ เพียรพยายามกำจัดมัน ถึงแม้ว่าเรายังจะละมันไม่ได้แต่ว่าอย่าไปทอดทุระ ให้ตั้งใจไว้เสมอตั้ง ความหวังไว้เสมอ ว่าสักวันหนึ่งแล้วเราจะต้องละมันให้ได้กิเลสอย่างละเอียดก็ดี เราจักไม่ท้อถอย ถ้าหากว่าเราทำความเพียรไปในชีวิตนี้ มันยังไม่สามารถที่จะละกิเลสเหล่านี้ได้ มันก็จะเป็นนิสัยปัจจัย ติดตามไป หากว่าไปเกิดในชาติหน้าต่อไปนั้น บุญกุศลความดีที่เราทำนี่แหละมันจะไปกระตุ้น จิตใจให้เกิดอุตสาหะวิริยะ ทำความเพียรละกิเลสมันต่อไป มันบุญกุศลที่เราทำความดีที่เราทำเนี่ยไม่ละทิ้งเราหรอกความจริงนะ มันจะไปเตือนใจไม่จะไปมันจะไปชี้ หนทางออกจากทุกข์ให้เรา ถึงแม้ไปเกิดในชาติต่อไปก็ดี เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้ตั้งความมุ่งหมายในใจลงไว้อย่างนี้อย่าไปท้อไปถอยมัน แต่ว่าความมุ่งหมายนะเราจะ ละกิเลสนี้ให้มันหมดสิ้นไปในชาตินี้แหละว่างี้นะ เอาลงไปอย่างนี้แต่ถ้ามันไม่หมดแล้วมันจะเป็นอุปนิสัยปัจจัยอย่างใหญ่โต สนับสนุนชีวิตจิตใจของตัวเองนี่ ให้ ได้ สั่งสมกุศลคุณงามความดีในชาติต่อไปอีก หรือว่าให้ได้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้ คือสามารถที่จะละกิเลสให้หมดไปสิ้นไป จากจิตใจได้ ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้